สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ สิบสอง เดือนห้า สองห้าหกหก กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเทรนต์ชนะโหวตเคนเริ่มเคลื่อนไหวกรณีย้ายทีม และก็เรื่องของบาร์ซ่าเสนอสัญญาใหม่เดมเบเล่พร้อมแล้วไปฟังครับ เทรนต์ชนะโหวตเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นักเตะทีมลิเวอร์พูลตำแหน่งฟูลแบ็กที่เลื่อนไปเล่นกลางบ้างแล้วคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษาของลิเวอร์พูลหลังทำผลงานได้อย่างดีตอนนี้เทรนต์อายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว หลังจากเจ้าตัวได้มีการปรับตำแหน่งมาเล่นเป็น Invert Fullback ทำให้ผลงานดีขึ้น สามารถพาทีมชนะได้สี่นัดติดหลังช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา โดยทำไปทั้งหมด หก แอสซิสต์ และเจ้าตัวได้สัมภาษณ์ไว้ว่า มันเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นี่คือเดือนที่ดีเยี่ยมทั้งกับทีมและส่วนตัว ซึ่งเรามีเดือนที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เราพยายามสู้ร่วมกันเพื่อรักษาฟอร์มที่สุดยอดแบบนี้ต่อไป การคว้าชัยชนะและทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องดังนั้นเป็นเกียรติอย่างมาก และเป็นสิ่งที่เราทำงานหนักเพื่อให้ได้สิ่งนี้ เคนเริ่มเคลื่อนไหวกรณีย้ายทีม เฮอร์รี่เคนกองหน้าทีมสเปอร์เริ่มทำท่าทีที่เตรียมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และมีกระแสว่าทางเดนนี่ เลวีประธานสโมสรมีแผนสร้างรูปปั้นเคนตั้งไว้หน้าสนามเพื่อเชิดชูความยอดเยี่ยม โดยเจ้าตัวสามารถทำลายสถิติของจิมมี่กรีนอีกหนึ่งตำนานของสเปอร์ที่ขึ้นเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลและยังทำลายสถิติของเวโรนี่ขยับขึ้นเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติอังกฤษอีกด้วย เฮอร์รี่เคนยังมีท่าทีย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อคว้าแชมป์ในอาชีพก่อนเลิกเล่น การที่อยู่กับสเปอร์มายังไม่มีแชมป์มาประดับผลงานระดับนี้เลย และเป้าหมายตอนนี้คือแมนยู และได้สัมภาษณ์ไว้ว่ารูปปั้นจะไม่มีผลต่ออาชีพของผม ผมปลื้มกับคำพูดของประธานที่มีต่อผม แต่สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับผมว่าผมทำอะไรในสนาม ผมรู้สึกอยากทุ่มเททั้งหมดของในทุกวินาที และทุกๆเกมที่เพื่อพยายามช่วยทีมได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มันไม่ใช่การหายใจของผม ผมเคารพสโมสร ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี จนถึงตอนนี้เกือบ สิบเก้า ปีแล้ว ผมอยู่ที่นี่มานานแล้ว และผมรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จมามากในอาชีพของผมแม้ว่าจะไม่มีโทรฟี่มาตั้งโชว์ก็ตาม บาร์ซ่าเสนอสัญญาใหม่เดมเบเล่ อุสมานเดมเบเล่ได้ถูกทางบาร์เซโลนาเสนอสัญญาระยะยาวไปจนถึงอายุ สามสิบ ปี ในปี สองพันยี่สิบแปด ทดแทนข้อตกลงเดิมที่สิ้นสุดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โดยทางบาร์เซโลนากำลังเร่งทำข้อตกลงใหม่กับเดมเบเล่ เนื่องจากค่าเสียสัญญาของเดมเบเล่จะลดลงจาก หนึ่งร้อย ล้านยูโรเหลือ ห้าสิบ ล้านยูโร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ แต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าเดมเบเล่คิดอย่างไรเกี่ยวกับข้อเสนอดังกล่าว หลังการเซ็นสัญญา สอง ปีกับสโมสรในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ